สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความยินดีครับจะนำเสนอรถที่สวยและเซ็กซี่ที่สุดรุ่นหนึ่งของ Audi ครับ และรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมากครับ นั่นคือรถ Audi RS5 Coupe ครับ มาดูที่ด้านหน้าของ RS5 Coupe กันก่อนครับ RS5 Coupe มาด้วยสัญลักษณ์ Audi Grill แบบ Honeycomb นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์พิเศษของ RS โดยเฉพาะ สัญลักษณ์ RS5 โดดเด่นบนกระจังหน้าครับ ไฟหน้าครับยังคงเป็น Matrix LED ช่องลมต่างๆ ก็เป็นช่องลมจริง ๆ ที่จะเข้าไประบายความร้อนของอุปกรณ์ต่างๆ ของเครื่องยนต์ จุดที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งครีบช่องเล็ก ๆ ตรงนี้ครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อรองรับแก้มข้างที่มีความหนาบึกบึนมากขึ้น เสมือนหนึ่งครับเอา A5 ไปเข้ายิมนะครับมีกล้ามที่ใหญ่โตมากๆครับทำให้โป่งด้านข้างทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยนะครับ สามารถที่จะดึงโป่งออกมาได้มากกว่ารุ่นปกติถึงประมาณนิ้วครึ่งเลยทีเดียว ที่สำคัญที่สุดนะครับของรถสปอร์ต เรามีล้อขนาดใหญ่ครับ ล้อขนาด 20 นิ้วลาย Evo Design ยางนะครับขนาด 275 30 20 จานเบรกขนาดใหญ่มาพร้อมคาลิปเปอร์สีแดง บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตอย่างแท้จริงครับ บริเวณ grille ด้านข้างตรงนี้นะครับก็ยังมีสัญลักษณ์ RS สวยงามสีดำกระจกมองข้างสีดำเส้นสายที่เป็นเคยเป็นโครเมียมใน A5 ก็เป็นสีดำทั้งหมด ตามผมมาดูด้านหลังนิดนึงครับ รถ RS ทุกคันที่เรานำเข้ามาเนี่ยสามารถใช้น้ำมันเมืองไทยได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ น้ำมันโซฮอล์ต่างๆ E10 ใช้ได้เต็มที่ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันตรงนี้ครับ บริเวณนี้จะเขียนว่าสามารถเติมน้ำมัน E10 ทั้ง 98 ออกเทนและ 95 ออกเทนที่มีในเมืองไทยได้ สะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันอีกต่อไปครับ บริเวณฝากระโปรงท้ายมีสปอยเลอร์แบบ ducktail สีดำโลโก้ Audi สีดำถัดลงมาด้านล่างครับ ช่องที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหลัง มองไปข้างใต้เหมือนมี diffuser เล็กๆท่อไอเสียขนาดใหญ่ และแน่นอนครับ เสียงของรถยนต์คันนี้สะใจแฟนๆ Audi อย่างแท้จริงนะครับ เปิดมาดูในห้องเครื่องยนต์ครับ ต้องตกตะลึงกับความแน่นของเครื่องยนต์จริงๆครับ ผลิตแรงม้าได้สูงสุดถึง 450 แรงม้า แรงบิดมากกว่านั้นอีกครับที่ 600 นิวตันเมตร แรงบิดขนาดนี้ไม่ธรรมดากับเครื่องยนต์เบนซิน อัตราเร่ง0ถึง100 ของคันนี้ทำได้ภายใน 3.9 วินาที ผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Tiptronic แล้วก็ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro อันเลื่องชื่อของ Audi นี่เองครับ มาดูภายในของ RS5 Coupe กันบ้างครับ ภายนอกดุดันแล้ว ภายในก็ดุดันมีความเป็นสปอร์ตไม่แพ้กันเลยนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยครับ แน่นอนเป็น Alcantara ท้ายตัดเครื่องหมาย RS อยู่บนพวงมาลัย หน้าจอเป็น Virtual Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว แถมมีระบบ Head Up Display มาให้ด้วย สามารถปรับระดับนะครับสูงต่ำได้ตามความสูงของคนขับ ในฐานะที่เป็น RS ก็มีพวก G meter มาให้เรียบร้อย มาดูที่หน้าจอ MMI ของ RS5 Coupe กันบ้างครับ คันนี้เราจัดเต็มจริง ๆ ครับ ด้วยหน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว จะมีหน้าจอที่เป็น RS Monitor สามารถตรวจสอบความร้อนของเครื่องยนต์ ความร้อนของเกียร์ ซึ่งน่าจะเป็นที่พอใจของลูกค้าสายซิ่งเลยครับ นอกจากนั้นระบบ safety ครับ คันนี้ยังมีระบบ Audi Side Assist ที่ช่วยเตือนนะครับในขณะที่เรากำลังจะแซงแล้วมีรถวิ่งเข้ามาด้านข้างนะครับ บริเวณแผงหน้าปัดนะครับภายใน RS5 Coupe ให้มาด้วยแผงลายคาร์บอนครับลายด้านสวยงามมาก เบาะเป็นไฟ Nappa ทรงสปอร์ต มีลาย honeycomb พร้อมเดินด้ายสีแดง เข็มขัดก็เดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกันครับ บริเวณหัวเกียร์ครับเป็นหนัง Alcantara แผงข้างก็เป็น Alcantara ทั้งหมด เบาะปรับไฟฟ้ามี memory ก็ยังสามารถปรับนวดได้ด้วย บริเวณหลังคาครับแน่นอนให้มาด้วยหลังคา panoramic ตอนนี้ผมอยู่เบาะหลังของ RS5 Coupe ครับ ปกติแล้วรถคูเป้เนี่ยลูกค้าจะสงสัยกันนะครับว่ามันนั่งได้จริงเหรอ ตอนนี้ผมปรับเบาะนะครับเป็นที่นั่ง sitting position ของผมนะครับบริเวณด้านหน้า ผมเข้ามานั่งด้านหลังครับ เรียกว่าให้ความสะดวกสบายในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สังเกตครับว่าบนศีรษะผมยังเหลืออีกประมาณ 3 นิ้วนะครับ แล้วเข่าผมก็ไม่ติดนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 3 นิ้วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานพอสมควรเลยนะครับ แล้วระบบเครื่องเสียงของคันนี้เนี่ยก็จัดมาเต็มนะครับ เครื่องเสียงเป็น B&O ครับ 19 ลำโพงเลยทีเดียว แล้วกำลังสูงสุดเนี่ยได้ถึง 755 วัตต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบครบถ้วนครับ ได้ความเป็นสปอร์ต ยังนั่งหลังได้ด้วย แถมมีเครื่องเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้ง มาขับกล่อมทุกท่านที่เดินทางไปด้วยกันครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Audi RS5 Coupe ครับ Audi Thailand ยินดีนำเสนอรถแรงๆ รถสปอร์ตแบบนี้ให้กับแฟนๆ สายซิ่งอย่างแท้จริงครับ Audi Thailand เปิดตัวรถคันนี้ในราคาที่เร้าใจสุดๆ ครับ 5,990,000 บาทเท่านั้น สนใจรีบสั่งจองได้ที่ Audi ทุกโชว์รูมครับ ทั่วประเทศเลย หรืออยากชมตัวจริงสามารถติดตามชมได้ในงานมอเตอร์โชว์เดือนมีนาคมนี้นะครับ